พวกเฮาปฏิบัติคำว่าปฏิบัติของพวกเฮานี่ก็คือว่าการ ละ หรือรู้ให้มันทันอารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจ แล้วก็ความบ่ยินดีพอใจนั่นในสองอย่าง ละความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นรู้ทันความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น รู้หรือละถ้ามันรู้กับละมันก็อันเดียวกัน ทั้งว่า ในการภาวนาของเฮาเองเนี่ย ขณะที่เฮาทำการทำงานเบิดทุกอย่างทุกอิริยาบถ เฮ็ดให้บุญเกิดขึ้นได้ง่ายๆคือการภาวนานั่นแหละพุทโธไปโลด สำหรับผู้พุทโธกับพุทโธไปผู้ใด สวด บท พระคาถาใดก็ตามสวดไป เป็นการข่มความคิดบ่ให้มันคิดออกไป ในสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสกระทบรู้เห็นเป็นไปได้กิน เพื่อ ให้มันเกิดความเคยชินในการระงับดับความคิดของเจ้าของออกไปในในการคิดในความอยากได้อยากดีอยากเป็น อยากยืนยันอยากตัดสิน อยากเบ้าอยากด่าไผผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าไป จึงมีการ พุทโธไว้ ป้องกันความคิด บ่ให้มันคิดออกไปในทางเป็นอกุศล ให้คิดเฉพาะสิ่งที่เป็นกุศล คิดถึงเฉพาะสิ่งที่เป็นบุญ ต่อมาค่ะ คือ ใน ในทุกอิริยาบถที่ว่าไปบ่แม่นแต่ยืนเดินนั่งนอนเด้ เออทำงานก็ได้อิริยาบถทำงาน <laughs> อริ กวาดบ้านถูบ้านจังซี่ ทุกคนจับจุดอุณาโลมให้มันได้นะเป็นการเพิ่มเข้ามาอีกอันนึง คือว่าเป็นคนทรงฌานเป็นผู้ทรงฌานนั่นเอง อาการปีติเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌาน ควบคุม ไว้ทั้งทั้งสองอย่าง ตอนแรกเข้ากับพุทโธพุทโธพุทโธไปนะ ทีนี้ก็เอาอาการปิติขึ้นมาให้มันได้มาฝึกเอา บางคนก็เป็นแล้ว แต่ว่าเฮ็ดให้มันเป็นเฉพาะตอนที่มานั่งเด้ เฮ็ดให้มันเป็นตอนที่ ทำงานก็ได้ เฮ็ดให้มันเป็นตอนที่ย่างไปย่างมา ต่างๆนานาก็ได้ มันก็เกิดกลายเป็นเดินจงกรมไป เดี๋ยวสิคิดในรูปแบบอีกแหละว่าเดินจงกรม เออ ว่าให้ทรงให้ทรงฌานให้มันได้ <coughs> มันสิเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงนั่นเองเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าความตายสิมายามใด แต่ภาวนามันก็ไปสวรรค์นั่นแหละเพื่อมันตายในอาการปิติได้ มันก็จังไปเป็นพรหมมันสูงกว่าแน่ ผู้ใดตายในอาการที่บ่มีความกังวลบ่มีความเร่าร้อน บ่คิดถึงผู้นั้นบ่คิดถึงผู้นี้บ่ห่วงนั้นห่วงนี้เพราะว่าหยัง เฮาคุมความรู้สึกของเฮาประคองรักษาความรู้สึกอันเป็นอาการปิติที่มันนิ่มๆนุ่มๆอยู่กลางหัวอยู่ในระหว่างหน้าผากเฮานี่แหละ หรือบางคนก็มันก็ขึ้นหัวแล้วเย็นเยือบเยือบ เป็นเยือบเยือบอยู่ทั้งหัวนั่นแหละ อยู่สิหน้าตึงหน้าชาก็แล้วแต่ได้ทั้งเบิด นั่นแหละควบคุมไว้สองอย่าง <coughs> อาการปิติเกิดขึ้นนิวรณ์ก็บ่มี ความกังวลแหละคำว่านิวรณ์กังวลเรื่องใดก็สร้างนิวรณ์เบิด เฮาจึงมีวิธีการว่าถ้าเป็นขับรถอยู่กับภาวนาไปจุดอุณาโลมก็ขึ้นคือเก่านั่นแหละขับรถกับภาวนาไปได้ ย่างไปย่างมาบางหันบางนี่เข้าห้องน้ำยังก็ได้ทั้งเบิด เฮาบ่ได้เอาเฮาเฮาบ่ได้เน้นเน้น ลักษณะตาทางว่าต้องมานั่งจึงจะทำได้เด้ เบิดทุกอย่างเฮ็ดได้เบิดถ้าแล่นมันสะเทือนร่างกายแห้งมันเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าแล่นพุทโธได้แล่นสวดมนต์ก็ได้ แล่นนะโมก็ได้แล่นอิติปิโสก็ได้ได้ทั้งเบิด แบกของอิหยังอยู่หมู่นี่ ปฏิบัติไปเถอะเฮ็ดเฮ็ดไป คือปฏิบัติใจของเจ้าของเองควบคุมใจของเจ้าของเอง แต่ว่าเฮาเน้น เน้นปฏิบัติทางใจนั่นเอง แต่สิมาเอาจริงเอาเป็นเอาตายนะมันบ่พอสิได้หรอก มาซับพอซ้ำนี่แหละไผก็เลยเนาะ <laughs> แต่สิว่าเอาเป็นเอาตายแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นโอ้ยพอซ้ำนั่นแหละ ก็เฮ็ดเอาเขาว่า คำว่าบุญนี่คือ คือความสงบเย็นในเจ้าของเองเป็นคนที่บ่มีความกังวลเดือดร้อน บ่ไปเดือดร้อนเรื่องของไผ เออ ถ้าว่ามีอีหยังที่มาเฮ็ดให้เฮาคอขาดบาดตายอย่าไปหัวซ่ามันเถาะเรื่องอื่นๆที่กระทบกระทั่งกัน คนเฮาก็แค่อยากเอาชนะกันแค่ความคิดเห็นเท่านั้นแหละ เอาความคิดเห็นมาเสนอกันเสนอเอาไปเสนอมาความรู้สึกไผรู้สึกมันในความขัดแย้งกันบ่พอใจก็ตีกันทันตัวฆ่ากันพร้อม บ่ว่าแต่ตีธรรมดาฆ่าเลยก็มี นั่นแหละ พวกเฮาจังว่าให้ภาวนาไว้ป้องกันความคิดแต่ความบ่ให้มันคิดแล่นออกไป เอาอาการปิติอีกอันนึงเข้ามาเพิ่มไว้พร้อม มันจะได้ประคองสองอย่าง รักษาไว้หั่นน่ะส่วนเวลานั่งก็จับลมหายใจไปพร้อมบัดนี้ <coughs> หายใจเข้าหายใจออกพุทโธไป นั่นแหละ อาการต่างๆนานาเกิดขึ้นหลายก็ตอนที่เฮา ตอนที่เฮาย่างไปย่างมาทำการทำงาน มันสิมียิ่งยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีก เพราะว่าเฮาบ่ได้เก็บอารมณ์ความกังวลความเร่าร้อนความ บ่สบายใจมา มาเวลาเฮามานั่งจังซี่ เออแม้นที่สามสิบนาทีก็ได้เต็มที่ของมันนะ เต็มที่ของมัน มันก็ลงเร็วพร้อม ลงคือลงบ่คิดไปทั่วทีปมันละไป แบบนั้น แล้วก็ผู้ใดที่สิมานี่ก็ว่า มาขอพรให้สอบได้เป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายอย่ามาเด้ เออ มาเป่าหัวมาผูกแขนมาลดน้ำมนต์อยู่นี่บ่มี เออ ที่สอบนั่นสอบนี่ก็ไปอ่านหนังสือเอาเองตัวเรียนหนังสือมันได้เก่งๆเอาเองตัว บ่ได้เฮ็ดแบบนั้น มาให้เบิ่งฤกษ์เบิ่งยามจังซี่อย่ามาเบิ่งเอาเองเจ้าของนั่นแหละ ตื่นสายตื่นบ่สายก็เจ้าของเองล่ะ ให้เบิ่งฤกษ์เบิ่งยามแต่งการแต่งงานค้าขายจังซั่นจังซี่โอ้ย เฮาบ่อยากเกิดแล้วว่าง่ายๆบ่เลยล่ะ <laughs> บ่ได้แม่นว่าสิมา สถานที่แห่งนี้บ่ได้มาเสกอิหยังให้ไผได้เด้อ บ่ได้ไปเสกให้ผู้ใดสอบได้บ่ได้ไปเสกผู้ใดอายุยืน บ่ไปเสกให้ผู้ใดมาถือหวยถูกเบอร์เด้ สถานที่แห่งนี้มีแต่หม่องสิบ่กลับมาเกิดเท่านั้นเด้เอาแนวเดียวนึงเด้เฮา บ่ได้สนว่าสิให้ผู้ใดได้ผู้ใดเป็นหยังเด้ มีแต่ให้ตายเท่านั้นเด้อยู่นี่ ตายเลยบ่ให้มาเกิดอีกพร้อมพุ่นล่ะ ไผสิมาว่า อยากให้หลวงพ่อเบิ่งฤกษ์ให้เอาเจ้าของตื่นเวลาใดก็เบิ่งเอาตัวฤกษ์ไปเลย ตื่นจากโมงตักยามไปขี้คร้านหรือขยันแนวใดก็ดี เออ แต่ตื่นแต่ดึกก็เป็นคน ขยันเท่านั้นแหละ มันสิคิดหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ตื่นสายก็ขี้คร้านเท่านั้นแหละ เท่านั้นสิอีหยังเด้ เออแล้วก็จะมา อวยพรจังซั่นจังซี่ เคยรับพรมาจนว่าสิตายปะพรบ่แห้งแล้วบ่เห็นว่าผู้ใดมันสิได้ตามพรดอก ตั้งแต่เพิ่นว่าอายุวัณโณสุขังพลังเฮายังว่าอยากให้บ่แห้งแล้วเนาะ มันสิตัวเด้อซั่นเฒ่าใกล้ตายหัวสั่นงอกๆมาคือยายนี่ยังสิสิอายุวัณโณสุขังพลังมาไปฮอดไส หัวก้มจูลงดินบ่แห้งแล้ว มีแต่สิตายบ่แห้งแล้วสิอายุวัณโณสุขังพลังมาแต่ทางใดเดี๋ยวนี้แต่ว่าจังซี่เฮาก็บ่อยากว่าบ่แห้งแล้วเนาะ <laughs> มันเป็นคือตัวกันนี่นะ <laughs> เออ คำว่าพรในสมัยเก่าโบราณของพระพุทธเจ้า จังซี่เพิ่นเทศนา ให้แนวทางให้กำลัง ให้แนวทางแห่งสติแห่งปัญญาต่างหาก ให้กำลังใจคำว่ากำลังใจคือแนวทางการคิดแนวทางการทำมาหากินแนวการแนวทางการปกป้องตัวเองทำมาหากินโดยสุจริตแบบใดรักษาตนแบบใดต่างหาก บ่ได้แม่นแบบนี้ดอกความจริงเพิ่นนั่นน่ะบ่แม่นอายุวัณโณสุขังพลังเด้ มันคนละอย่างกัน <coughs> ต่างกันอยู่ ก็เลยว่า เวลาเฮาเทศนั่นเทศนี่นั่นละเอิ้นว่าให้พรแล้ว เออให้กำลังให้กำลังใจคำว่ากำลังใจ บ่แม่นคำย่องคำย่อให้แนวทางในการฝึกหัดปฏิบัติตนต่างหากให้แนวทางในการทำมาหากินโดยสุจริตต่างหาก เออบ่ได้แปลว่าจังซั่นบ่ได้แปลพรว่า ให้มีความ สุขความเจริญเด้อบ่ได้แปลว่าจังซั่นดอก เจริญหรือว่าเจริญให้เฮ็ดเอาอยากอายุวัณโณสุขังพลังกะ ถ้ามันเฒ่าแล้วมันสิบ่มีทางวัณโณก็แล้วกันนะมีแต่สิตายนั่นล่ะ เห็นว่าล่ะ มันมีดอกสิอายุยืนจังซั่น ก็พวกให้มารดน้ำมนต์โอ้ยไปโตนเอาโลสะโพนอย่ามาเว้าอันเรื่องรดน้ำมนต์ไปโตนน้ำสะโลด มันสิไปมีประโยชน์อิหยังบ่สายแนวสั่นพากัน ละนี่ล่ะเพิ่นให้ละของเก่าให้ละแนวมื้อนี้ล่ะ ให้ละออกจาก ความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมีเคยเป็น ที่เคยเฮ็ดมาเพราะว่ามันบ่สามารถสิพ้นออกจาก ความทุกข์ความกังวลความเดือดร้อนความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น สถานที่แห่งนี้มีแต่ให้ละแนวมื้อนี้บ่อยากได้หยังบ่อยากเป็นหยัง เออ มีมีแต่แบบนี้ เออคือว่า มาแนวใดบ่ให้พรบ่บ่ไปเฮ็ดเอาเอง เออ แม่นบ่ซั่น แม่นบ่ตัดสิน มีแต่ด่าหั่นแหล้วอยู่นี่มันสิให้พรมาทางใด แม่นบ่ยายนวล ได้พร ดีๆจักเทื่อแล้วบ่เจ้า <laughs> มื้อใดก็วากเอาวากเอาอยู่นี่เนาะ ได้คำด่าอยู่นั่นแหละคู่ปึก จังซี่ได้พรอีหยัง เออให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยติรวยไปหยังรวยไปตาย ว่า แค่นั้นแหละอีหยังก็เลย ว่าเฮา เน้นเรื่องการ ดับทุกข์เน้นเรื่องให้รู้เท่าทันความเห็นอันเป็นอกุศล แล้วก็สามารถละ ละกุศลก็ได้ละอกุศลก็ได้พุ่นละ เออเน้นให้เห็นความ กังวลเร่าร้อนในจิตใจของเจ้าของเอง เออเพื่อสิให้หยุดความปรารถนา ในความอยากได้อยากเป็นนั่นเองเออ บ่แม่นว่าสิไปเน้นว่าสิให้ผู้ใดไปสอบอีหยังได้เด้ เออ ได้ก็เพราะส่ำนั้นแหละ ได้ก็เห็นแก่โตมันเองคือเก่านั่นแหละหากินก็หากินเจ้าของได้ดำรวย หยังขึ้นมาแล้วมันก็หาข่มเหงคนเท่านั้นแหละ คนจากไอ้ เฮ็ดไอ้ หยังล่ะ คนที่ คนเห็นแก่โตก็เฮ็ดเพื่อตัวเองเฮ็ดเพื่อครอบครัวตัวเองเฮ็ดเพื่ออำนาจเจ้าของเองเฮ็ดเพื่อ หยังหลายๆอย่างในความเห็นแก่โตนั่นบ่คือคนสละดอก คนที่สละเพื่อผู้อื่นนี่หายากความที่บ่เห็นแก่โตนั่น คือว่านั่นแหละคือพระพุทธเจ้าล่ะเป็นตัวอย่างเฮ็ดเพื่อผู้อื่น พระโมคคัลลาภาษาลิบุตรพระอริยะสงฆ์สาวกทั้งหลายก็เดินตามกันแบบนั้น บ่ได้ว่าสิให้ผู้ใดไปเป็นอีหยังเด้แต่เทวดาเพิ่นก็บ่ได้สอนว่าให้ไปเป็นเทวดาดิเป็นของตกค้างซื่อๆเด้อันนั้น เออ เป็นเรื่องอานิสงส์ของการรักษาศีลเป็นคอยเบื้องต้น อ่าหยังละ เฮามันคือบ่อยากเป็นหยังอีกแล้วโลดง่ายๆ ไปพอ
สาธุ สาธุจ้ะ ปัจจัยการแรกมีเลยสอง